วันนี้นะครับผมก็จะมาให้ดูการเปลี่ยนที่กรองของผม อันนี้เป็นที่กรองของผมนะครับ นี่ อันใหญ่ปะใหญ่กว่าหน้าอีก แล้วเราไม่ต้องกลัวเลยนะว่าเรากรองไปแล้ว แบบ มันจะแบบกระเฉาะข้างหม้อเศษบงเศษใบไปต้องกรองหลายรอบอีกนะครับ อันนี้นะ อันนี้คือเก่าแล้ว อันนี้ผมใช้มาประมาณ ปีนึงแล้วนะ มันก็จะเก่าอย่างนี้นะครับ แล้วมันเป็นผ้าแบบ วันนี้ผมก็เลยได้ผ้ามาเปลี่ยน นี่ผ้ามาเปลี่ยนนะครับ และอันนี้มันเจ๋งตรงไหนรู้ป่ะ เจ๋งตรงนี้ เป็นซิปครับ เป็นซิปนะปึ๊บ นี่ ออกมาแล้ว เปลี่ยนอันใหม่ ไม่ต้องเปลืองและดี และผมบอกให้มันดีกว่าที่กรองชาเยอะนะ อันนึงนะไม่ใช้ได้ปีหนึ่งคิดดูดิที่กรองชาแป๊บเดียวก็ยืดนะครับ อันนี้มันไม่มีคำว่ายืดนะ เพราะมันไม่ใช่ผ้ายืดเป็นผ้าแบบเสื้อนักเรียนนะครับ มันดีอย่างนี้นี่เองนะ นี่เห็นนะ อันใหม่นะครับ อันนี้อันใหม่อ่ะ อันใหม่แล้วก็เปิดซิปนะ นี่ ก็ใส่เข้าไป ก็ใส่ไงวะเนี่ย กูไม่เคยใส่ด้วย นี่ เห็นนะ เนี่ยล็อกเข้าไปในเหล็กแค่เนี้ย มึงก็ได้อันใหม่แบบไม่ต้องเปลือง แล้วก็ใช้ได้ยาวๆ ใช้ได้นานมากนะครับ อันหนึ่งก็คือใช้คุ้มอ่ะ จริงใช้คุ้มแล้วดีต่อสุขภาพด้วย ผมใช้เนี้ยกรองอ่ะมันดีนะ อันนี้ที่ผมเปลี่ยนเพราะว่ามันนานแล้ว เพราะทุกผ้ามันโดนน้ำมันโดนไปนานๆเนี่ยมันก็จะเริ่มเปื่อยมันก็จะอะไรนะ แต่ว่าที่กรองชา มันไม่ได้ทำมาเพื่อ รองรับน้ำแบบเยอะๆอะไรเงี้ยเยอะๆหนักๆเงี้ยแป๊บเดียวมันก็กว้างนะครับ นะ นี่เรียบร้อยเสร็จแล้ว อันนี้ เป็นไงเหมือนใหม่เปี้ยะ เนี่ย เวลากรองก็อย่างงี้ปึ๊บดูผ้า เห็นไหมเนื้อผ้าไม่เหมือนกัน ส่วนอันนี้เหรอ อันนี้เราไปทำอะไร นี่ เจฟฟี่ นี่ดู ใส่หมวกให้เจฟฟี่ครับ ลุย เป็นไงเป็นหมวกได้อีก คิดดูดิ โอ้โห อเนกประสงค์ขนาดไหน พอเราใช้ได้แบบปีนึงก็มาเป็นหมวกได้อีก สุดยอดนะ very good แต่ถ้าเกิดใครสนใจนะ แล้วมึงไม่รู้จะสั่งยังไง เพราะกูก็บอกพวกมึงไปแล้วว่ามันสั่งยังไงนะ สั่งกับกูเข้ามาในเพจนะ แพง พูดได้คำเดียวเลยว่าสั่งกับกูแพงแน่นอน